ชัดเจน คริสติน กุลสตรี มิชาราสกี้ เปิดใจหลังแฉ แพทริคอนันดา แพทริคอนันดา ทำชีวิต toxic เคยเจอติดเชื้อมีหลักฐานครบหากอีกฝ่ายฟ้องขอถามฟ้องเรื่องอะไร ประเด็นร้อนในช่วงเวลาหนึ่ง หลังจากที่ คริสติน กุลสตรี มิชาราสกี้ นักแสดงและนางแบบสาว ได้ออกมาแฉพฤติกรรมของ แพทริคอนันดา แพทริคอนันดา ศิลปินและนักร้องชื่อดังว่าเคยทำร้ายจิตใจ รวมถึงทำให้ติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์เลยทีเดียว ล่าสุด ฝ่ายสาวได้ออกมาพูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกผ่านงานเปิดตัวภาพยนตร์แอคชั่นฟอร์มยักษ์แห่งปี ปิดเมืองล่าพัทยาฮีท คริสติน กุลสตรี มิชาราสกี้ กล่าวว่าทุกอย่างที่หนูโพสต์แล้วเราได้ทำไป มันค่อนข้างชัดเจนว่าเราออกมาเพื่ออะไร หนูไม่ค่อยได้สนใจคนที่เขาไม่รู้รายละเอียด คนใกล้ตัวเราก็จะไม่ค่อยเข้าใจว่าเราออกมาทำอย่างนั้นไปเพื่ออะไร วัฒนธรรมไทยบางทีมันดูเป็นเรื่องน่าอาย แต่เรารู้สึกว่ามันเหมือนเราโดนรถชนแล้วหนี เหตุผลที่ทำให้เราตัดสินใจพูดและระเบิดออกมา จริงๆที่ตัดสินใจออกมาพูดไม่ใช่เพราะระเบิด แต่พอคนเห็นเราแค่ตัวหนังสือ เขาเลยอาจจะคิดว่าผู้หญิงคนนี้มีความโกรธ แต่จริงๆมันไม่ใช่ เพราะว่าเรื่องมันเกิดขึ้นตั้งแต่ปีที่แล้ว หนูเลยรู้สึกว่าถ้ามันจบมันก็คือจบ แต่หลังจากนั้นมันก็ไม่ราบรื่นมันคือความ toxic ซึ่งหนูไม่อยากจะพูดถึงแล้วกัน เดี๋ยวมันจะเหมือนเราไปพูดทำร้ายฝ่ายนั้น ถ้าวันหนึ่งเรารู้สึกว่าเขายังทำสิ่งเดิมอยู่ซึ่งมีคนอื่นที่เป็นเหยื่อ และทุกอย่างที่หนูโพสต์ไม่มีการแต่งเรื่องใดๆแล้วก็มีทั้งผลตรวจเก่าตอนนั้น และมีทั้งผลตรวจใหม่ในตอนนี้ที่ยังเก็บไว้เผื่อมาเจอพี่ๆนักข่าว หนูก็จะได้มีหลักฐาน หนูนิยามสิ่งนี้เป็นความรักครั้งนี้เป็น teenage เดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิก แล้วพอไม่ได้สิ่งที่ต้องการก็มีคำพูดที่ทำร้ายเราหรือมีการขู่เรา หลายคนบอกว่าเรามาในช่วงเขาดัง เขาดังหรอคะ หัวเราะ อุ้ย ขอโทษค่ะ ก็ยอมรับว่าเพลงเขาดังจริงก็คิดว่าทุกคนน่าจะรู้จักเพลงเขา แต่มันก็มีหลายคนที่ไม่รู้ว่านักร้องหน้าตาเป็นยังไง ซึ่งหนูรู้สึกว่าคนที่ออกมาพูดโจมตีว่าหนูอยากจะได้แสงกับเขา ว่าเขาดังนะหนูก็ได้แต่อ๋อค่ะ หนูไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นเลย จนถึงตอนนี้ได้รับคำขอโทษหรือยัง และตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้หนูยังไม่ได้รับการติดต่อขอโทษอะไรใดๆ คือไม่เคยได้รับอะไรเลย ก็เหมือนแค่วันที่หนูโพสต์แล้วเขาออกมาโพสต์โต้กลับ เขาก็เหมือนได้ให้คำตอบกับชาวโซเชียลไปแล้ว โดยการที่เขาโพสต์ข้อมูลที่มันมีการบิดเบือน แล้วเขาก็เงียบไปแบบนั้นทั้งในสื่อและในชีวิตจริงด้วย เขาไม่ได้ติดต่ออะไรมา อีกฝ่ายขู่ว่าจะฟ้องทั้งๆที่ตัวเองผิด ถามว่ายังอยากได้คำขอโทษจากเขาอยู่ไหม สำหรับหนูคือไม่รู้จักคนนี้แล้วดีกว่าไม่รู้สึกอะไรเลย ถ้าเจอก็คงจะอ๋อเธอโอเค เรื่องฟ้องเขาก็มีการพูดนะคะว่าจะฟ้อง แต่หนูก็ถามนะคะว่าจะฟ้องในเรื่องอะไรคะ ซึ่งไม่ได้คุยกับเขาโดยตรงคือมีผู้ใหญ่โทรมา แล้วเรารู้สึกว่าเราเป็นผู้เสียหาย เขาอาจจะรวยกว่าเรานะโมเมนต์นั้นแล้วเขาอยากจะฟ้อง แต่เขาเป็นคนผิดแล้วหนูเป็นเหยื่อแล้วการที่เขาออกมาฟ้องเรา เขาให้เหตุผลว่าเราทำให้เขาเสื่อมเสียชื่อเสียง แต่นั่นมันฉันค่ะไม่ใช่เธอ สิ่งที่เขาทำมันเป็นแผลใจเราไหม ไม่เป็นไรค่ะ ชิลมาก ซึ่งตอนแรกก็ไม่ชิลหรอก แต่ว่าต้องขอขอบคุณหลายๆคนที่ได้เข้ามาแล้วออกไป แค่รู้สึกว่าบุคคลนี้เป็นคนที่เอาเป็นว่าในชีวิตนี้หนูไม่อยากเกลียดใครไม่อยากจะสร้างศัตรูแต่ถามว่าอโหสิไหมคือมันไม่ใช่แผลนะคะแต่คำว่าให้อภัยกับคนนี้หนูรู้สึกว่าหนูต้องถามตัวเองแล้วว่าเขาสมควรจะได้รับหรือเปล่าถ้าเขามีการออกมาขอโทษเราไม่จำเป็นจะต้องผ่านสื่อก็ได้ต่อหน้าก็ได้หรืออะไรก็ได้แต่รู้สึกว่าหลังจากตอนนั้นเขากลายเป็นว่ามาโจมตีเรากลับคือไม่อโหสิให้ก็แล้วกันค่ะเพราะรู้สึกว่ามันไม่ได้มีอะไรที่ติดอยู่ในใจแล้วสำหรับเราเขาเป็นแค่คนอื่นไปแล้ว บอกทุกคนต้องมีพลาดกันได้คือจริงๆเขาไม่ใช่แฟนคนแรกของหนูแล้วก็หนูไม่นับว่าเขาเป็นแฟนเก่าแค่เคยเป็นคนคนหนึ่งที่ฉันพลาดภาพที่เขาดูเป็นผู้ชายอบอุ่นก็คงอบอุ่นมั้งคะก็เห็นบรรดาแฟนเก่าเขาก็ให้ความอบอุ่นคือจริงๆจะบอกว่าหนูเคยเห็นสัมภาษณ์เขาตอนที่เราอยู่ในความสัมพันธ์กันแล้วหนูก็ไม่ใช่เป็นคนที่ขี้หึงก็รู้สึกว่าดีนะที่แฟนเก่าของเขาเป็นแรงบันดาลให้เขาแต่ส่วนตัวราได้ความอบอุ่นจากเขาไหมเหรอได้แต่ความแบบนี้ทำท่านวดขมับเขาก็เคยพูดชอบแต่งเพลงให้เรานะแต่เราก็เออเพลงอะไรเหรอ หลังจากที่ออกมาพูดหลายคนมองภาพเราเปลี่ยนไป ตอนหนูโพสต์ไปครั้งแรกนะหนูโดนด่ากระจายบอกว่าหนูหาแสง หนูก็นั่งคุยกับเพื่อนคำถามแรกในหัวหนูเลยมันดังเหรอสวะคือหนูก็ไม่ดังแต่หนูก็แค่อยากรู้ว่ามันดังขนาดนั้นเหรอขนาดที่หนูจะใช้แสงจากเขาหรอ แล้วคำถามที่สองคือมันเป็นเรื่องน่าอายยังไงคือถ้าถามหนูมันก็มีเหตุผลของหนูที่มันพลาดกันได้คือเป็นแฟนกันมันก็มีหลายอย่างแต่มันหวยดันมาออกที่หนูเหรอที่หนูติดมาแจ็คพอตแตกที่หนู คือเขาตัดอนาคตตัวเองค่ะต่อให้หนูไม่ออกมามันก็มีคนที่พยายามจะแฉเขาอยู่ตลอดคือจะต้องบอกก่อนว่าตอนแรกหนูมีโปรเจกต์หนึ่งที่หนูแสดงอยู่แล้วหนูต้องถอนตัวออกจากโปรเจกต์นั้นเพราะเขาแล้วตอนที่หนูทำโปรเจกต์นั้นตอนที่ยังไม่มีงานแถลงข่าวแต่หนูก็พอมีคนรู้จักเราบ้างแล้วส่วนใหญ่เป็นแฟนอินเตอร์ก็เลยมีคนจับตามองนิดนึงแล้วพอหนูโพสต์ปุ๊บพี่ว่าหนูตกใจไหมมีคนดูโพสต์หนู สองล้านอย่างที่บอกว่าเพลงเขาดังแล้วพอได้ยินเพลงเขารู้สึกยังไงหนูก็ร้องได้ค่ะ เพราะว่าหนูไม่รู้สึกอะไรกับเขาแล้วเพราะเขาคือคนแปลกหน้าแต่ว่าหนูก็ร้องเพลงเขาได้ แล้วถ้าวันนี้เขามาขอโทษก็เรื่องของเขาค่ะหนูอยากจะบอกว่าหนูไม่ได้มีแฟนเป็นนักร้องแค่คนเดียวอยากจะบอกว่าพี่คะช่วยใส่ชื่อคนอื่นไปด้วยได้ไหม แล้วตอนนี้มีแฟนเป็นนักร้องไหมไม่ค่ะไม่หมายถึงอดีตค่ะแต่ว่าไม่มีใครเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วร่างกายตอนนี้ก็คือแข็งแรงดีค่ะแฮปปี้มีความสุขหนูอยากฝากถึงเขาเยอะมากเลยนะคะแต่ว่าหนูไม่ได้อะไรกลับมาเลยก็แล้วแต่เดี๋ยวไม่ใช่วันนี้ฟ้องเลยหัวเราะหนุ่มๆที่จะเข้ามาใหม่ทุกคนต้องรักหนูมากขึ้นค่ะหนูกล้าหาญเป็นได้ก็หายได้นะคะและคนใหม่จะดีกว่าเดิมด้วยค่ะมันคือเรื่องจริง